สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องสวัสดีด้วยอยู่แล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะกินเลยหิวอะสิ
อ๋อเอาไงเสียเวลานิดนึง
เออ เพราะอะไรรู้ไหมอย่างสดอะ
ใช่ค่ะ
หอยนางรมนะครับ
สุราษฎร์นะคะหอยนางรมสุราษฎร์
จากสุราษฎร์ธานีตัว
ประมาณเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย
จะอ้วน
อ่ากลมๆอ้วนๆ
ๆครับ
แล้วก็จะมีแบนๆเลยแบนๆก็คือหอยพัทยา
อ๋อ
อ๋อและหอยนครสวรรค์เป็นไงคะ
ใหญ่กว่านี้อีกตัว
เอาเหอะเดี๋ยว
โอ้ไม่มีทะเลก็จะไปเลี้ยงยังไง
หอยน้ำจืด
อ๋อ อย่าพูดถึงเรื่องหอยเลยทำไมรู้ไหม
มา ฮะ
หิวหอยอ่ามา
อ่า มาชิมเลยค่ะ
เอาเลยนะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไล่เลยนะ ไล่โอ้โห ผักเยอะมาก
ใส่เลยนะคะ
อ่าหนูก่อนเลย
ซีฟู้ดเลยค่ะ
หนูก่อนเลย
ซีฟู้ดพริกเผา
โอ้เย็นดีจังเลยเนาะ
ค่ะตามด้วยหอมเจียวนะคะหอม
ครับ
หอม
นาวบีบไหมครับ
นิดนึงบีบมะนาวนิด้
อุ ยดูน้ำมะนาวสิคุณ
โอ้ยไม่ไม่นิดอะเนาะ
ครับ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ฮะ
จริงเราต้องแกะหอยก่อนนะพี่
ยอด อ้าวยังไม่ได้แกะเหรอ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วอ่า
เดี๋ยวพี่ดูก่อนอ่ะหนูก่อนเลย อ่ากับปากตรงๆวิธีการกินของเขา หอยสุราษฎร์นะนี่เป็นหอยที่ตัวใหญ่มากเลยนี่ <laughs> จะหัวเราะทำไมล่ะนี้เอากระถินตามครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อืม
นาน มา เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปถึงสุราษฎร์ก็ได้นะครับเราสั่งมาก็ได้แต่นี่เราไปซื้อมาจากไหน
ให้ให้ลอง
ใส่เยอะไหมเนี่ยพริกเนี่ย
น้ำจิ้มแซ่บมากพี่
เหรอ
เดี๋ยวหนูบีบมะนาวใส่หอยให้นะคะ
ปั๊บ เอาเอาอีกหน่อยนึงก็ได้บีบไปแล้ว
เอาบีบไปแล้วเหรอ
เปรี้ยวๆเลยอร่อยดี มาครับสดหอยเข้าปาก
อือหือ ขนาด เป็นไงคะ
เดี๋ยว
อร่อยเนาะ
ขอตามด้วยผักกระถินหน่อย นิ่งๆ อืม ทำไมมันเข้ากับผักกระถินไง
มันทำให้หวานอะทำให้หอยหวานไปเลยอะเนาะ
อืม ใช่ครับหอยก็ตัวเต่งมากครับคุณผู้ชม เห็นหอยแล้วผมอยากจะทำปาก
ทำทำไมอะ
ใหญ่จริง
หอย
อวบจริง บีบมะนาวลงไป จวบเข้าให้
อยากได้พริกเยอะๆอะ
เหรอเอาสิเยอะเลย
เนี่ยอย่างนี้นะ อย่างนี้เลย
อืม ให้พอดีปาก แล้วก็ไหลเข้าไป
อือหือ
โหกินเข้าไปได้ไงตัวเริ่มเทิม <laughs> ย้อย เช็ดปากให้นะคะ เฉยไม่ทันแล้ว
อืม
กิน กระถินตามครับ จวบเขาให้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อร่อย
เห็นไหมอ้าวพี่ขอตัวต่อไปที่ขอเต่งๆหน่อยได้ไหม
ใหญ่
บีบมะนาว
ๆนาวกระเด็น
โอ้ นี่ อุ้ยน้ำมะนาวไหลครับใส่หอมอะไรเนี่ย
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้ำพริกเผาจริงเขามีพริกขี้หนูสดมีอะไรอีกนะเครื่องเคียงเขามีเยอะเหมือนกัน
หอม เนาะ
ใช่แต่แล้วแต่เราแค่นี้ก็สุดยอดแล้วตามด้วยน้ำจิ้ม อย่างนี้
อือ
ตามด้วยเข้าปากเขี่ยเข้าประตูโกไปเลยครับ
เตะเลยค่ะ เตะเข้าโกไปเลย เป็นไง อร่อย
เขี่ยด้วยผักกระถิน
อร่อยมาก
หวานเจี๊ยบแค่นี้พอไหม
พอค่ะอย่าอย่าสลิดค่ะพี่
เดี๋ยวมันจะ
ไม่เล่นซะแล้วอ่ะ
พูดไม่ออกเลย สลัด
อืม
โอ้สลัดอย่าสลัด
อืม
ตามด้วยผักกระถินเข้าไปในหนึ่งสวนครับ
อืมเข้า
เข้ากันไหม
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ เหมือน
หวานเจี๊ยบคุณผู้ชมมันเข้ากันมากผมก็งงมากเลยงวบเขาให้คุณผู้ชมครับ เข้าปากสิรอรัก
เป็นไงอร่อย หอยยาวค่ะอันนี้หอยยาว
เหรอเมื่อกี้พี่กินหอยแบนไป
เราจะอ้าอ้าแล้วก็จะไหลเลยนะคะ
โอ้เออเออเอา โอ้
อือหือ
หอยยาวนี่มันไหลง่ายเนาะ
ไปปากไปคำ
นี่อะครับนี่ผักกระถินมันจะหวาน มาครับ
อือหือ คือกับน้ำไหล
หอยเขาดมสมบูรณ์
ไม่เอาแล้วอ่ะ
หืม
หนูไม่เอาแล้วหนูอิ่ม อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนะ อันนี้ท่านผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าคือน้ำอะไรนะคะ
อ่าอ่าไม่ใช่วายใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่
เห็นต้มอยู่วันนั้น
ใช่ทำเองกินเองอร่อยมาก
นะ เป็นรสชาติยังไงครับ
เปรี้ยว
เนาะ
แต่เป็นน้ำเพื่อสุขภาพเนาะ
อืมกินแล้วจะผอมว่างั้น
อ๋อ
<laughs> ตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมความอร่อยอร่อยมันก็จะย่อมมีวันสิ้นสุดลงนะครับ
ลองแบบปาก
อืม
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง พูดแล้ว อร่อย คลิปนี้อร่อยนะคะหอยสดมากเนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ช่องวินวินด้วยนะคะคลิปนี้เราลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ